ทำไปทันใด
อันนี้หนองกรุงศรีจ้ะ
หัตถการของกาฬสินธุ์เราก็คงย่อยยับพังทลายไปฉันใดก็ฉันนั้นค่ะ
และตรงม่วงครับ
อำเภอคำม่วงภายใต้คำขวัญที่บอกว่าพระบรมมหาเจดีย์คู่บ้านถิ่นฐานวัฒนธรรมภูไทยผ้าไหมแพรวาพุทราหวานรังสรรค์ทางโบราณคดีเขียวขจีเทือกเขาภูพานอลังการสร้างถูกต่างๆค่ะ และขบวนที่น่าสนใจก็คือผิวพรรณสตรีจาก มหาวิทยาลัยผู้สร้างเจดีย์และสักการะ
พิธีแห่ อุปคุตอยู่ที่กมลาไสยนะคะ อยู่ที่กมลาไสย เมืองฟ้าแดดสงยางพระธาตุยาคูอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ งานพิธีแห่อลังการแบบนี้ก็จะจัดขึ้นทุกๆปีนะคะ วันที่ หก ถึงวันที่ สิบหก ของเดือนมีนาคมจ้ะก็จะจัดขึ้นเป็นบุญเดือนสามการ พิธีแห่อุปคุตนะคะเป็นเมืองโบราณ เมืองฟ้าแดดสงยางพระธาตุยาคูค่ะ
อยู่ในนี้อ่ะ
ท่าคันโท
องค์ที่ผ่านแก้วบริการอำเภอหนองกรุงศรีได้มาเป็นอำเภอหนองกรุงศรีซึ่งขบวนนี้นะคะมหาขบวนหนองกรุงศรีร้อยยี่สิบคน
ครับและอำเภอหนองกรุงศรีนะครับได้ชื่อว่าเป็นอำเภอคู่แฝดของอำเภอกำมะลาไสยนะครับโดยมีเจ้าเมืองเชียงโสมนะครับอยู่ที่บ้านคำศรีตำบลหนองบัวอำเภอหนองกรุงศรีเลยครับ
ค่ะผู้ถือป้ายผู้แรกได้กล่าวกับทางการ คืออำเภอนางสาวสุภาพรแสงสุโธเสมียนตาอำเภอค่ะ
ครับผู้ถือธงพิจิตรครับนายคงพงษ์คำทองครับปลัดอำเภอหนองกรุงศรีครับ
ผู้ถือธง ค่ะซึ่งธงพิจิตรนั้นปักร้อยเป็นรูปหัวใจสามสีหนึ่งร้อยสิบสามดวงนั่นย่อมหมายถึงหนึ่งร้อยสิบสามหมู่บ้านของอำเภอหนองกรุงศรีหมู่บ้านมาถวายเป็นพุทธบูชาใน
อันนี้ห้วยพึ่งจ้ะ
หนูก็อยู่ห้อยพึ่ง
พระมหา ที่พระธาตุยาคูแห่งนี้
ห้วยพึ่ง
หนูก็อยู่ห้อยพึ่ง
งดงามเหลือเกินค่ะนางรำหนึ่งร้อยยี่สิบนางรำค่ะ
ห้อยบุดนอยู่ข้างบน
ลำดับถัดมาครับ
และตาม มาด้วย
จากอำเภอท่าคันโทครับ
ท่าขัน
ซึ่งเป็นอำเภอที่อยู่ห่างจากอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ด้วยระยะทางไกลที่สุดนะครับ ติดอุดรธานี
ที่อุดรธานีค่ะ
นะครับแต่เป็นอำเภอที่มากด้วยวัฒนธรรมครับ
ใช่ค่ะภายใต้คำขวัญที่บอ ว่า ก็นั่นคือพระยาภูพระ แห่งป่าดงเมืองถิ่นบุญบั้งไฟ แห่งความหลายคำหน้าเมืองประวัติศาสตร์ทวารวดี เป็นดินแดนที่บอกว่าเป็นเมืองเขาย้อของจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะคะซึ่งชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เรามีสามชนเผ่านั่นก็คือไทยในเผ่าของลาว ภูไทยและไทยย้อไทยย้อก็จะอยู่
อำเภอห้วยผึ้งครับ
อำเภอห้วยผึ้ง
เฮ้ยไปไหนแล้วอ่ะทำไมบินไปแรงจัง
ตามคำขวัญที่บอกว่า เมืองสามอ่างโบราณโบราณผักป่าภูเวียงสวยลำห้วยน้ำใส นิเทศต่างๆค่ะ เสื้อสวยมากเลยสีเหลืองไทยนะคะสีเหลืองไทยท่านนายกขา หนึ่งในที่ใกล้ๆกับความยิ่งใหญ่ของสมเด็จและลูกศิษย์มหาซึ่งห้วยผึ้งจะอยู่กลางค่ะอำเภอร่องคำค่ะ อำเภอร่องคำนะคะคือเสียงว่าต้นสุดกาฬสินธุ์ดินแดน เบ่งบานประชาธิปไตยนั่นคือคำขวัญของอำเภอร่องคำค่ะซึ่งถือว่าอำเภอร่องคำแม้ว่าจะเป็นอำเภอเล็กๆซึ่งประกอบไปด้วย สี่สิบ หมู่บ้านสามท้องถิ่นเท่านั้นเองแต่การร่วมด้วยช่วยกันในการครั้งนี้เป็นการร่วมด้วยช่วยกันมาซึ่งถือว่าเป็นดอกไม้ประจำอำเภอ มาด้วยขอค่ะด้วยความเคารพและก็เป็นการร่วมด้วยช่วยกันสร้างเนื้อหาบุญร่วมกันค่ะ ภูข้าวพระนอนพักผ่อนแหลมโนนพิเศษอาณาเขตไดโนเสาร์ภูคุ้มข้าวสัตว์โลกกลางปีค่ะ นี่คือภูไทยส่วนหนึ่งแล้วก็จะเป็นในส่วนของภูลาวส่วนหนึ่งด้วยสมัยเรามี เป็นหนึ่งของ จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ว่าได้นะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนนะคะดูลายผ้านะคะลายผ้าแล้วก็ผูกผ้าด้วยลายไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ
เอานั้นมาให้หน่อย
เป็นการร่วมด้วยช่วยกันของส่วนราชการ
เอานั้นมาให้หน่อย
ผู้บริหารท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่น
อันนั้นนะแม่
แบ่งแยกออกจากอำเภอเป็น เป็นอำเภอลูกของอำเภอกมลาไสยอีกหนึ่งอำเภอ และอำเภอที่ตามมาติดๆนั่นก็คืออำเภอสามใจ สารใจนำพันค่าความค่าแพรวาขึ้นชื่อเรื่องลือลำปางตำนานในอำเภอสามชัยพร้อมส่วนราชการผู้สนามบินเสรีไทยเข้าใจการศึกษาและพื้นถิ่นด้วยนะคะค่ะเป็นการร่วมด้วยช่วยกันของส่วนราชการทุกส่วนถิ่นของที่และนางรำด้วยนะคะบอกกล่าวประชาชนร่วมด้วยช่วยกันขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อท่านเดินไปที่จุดแล้วขอให้
น่ารัก
มันดูคูๆซะก่อน
นางรำเข้าประจำจุดของตัวเองด้วยนะคะ
น่ารักมาก
ย่า นั่นมันปานแดงใช่ไหมไอ้ปานดำเหรอ
แต่งเข้ากับชุดนั่นแหละ
มันมันเป็นปานดำอันนี้ปานแดง
ถ่ายอยู่
ขออำเภอ อำ ไม่ใช่ อำเภออะไรวะ คล้องชัย
อันนี้ของชัย
ท่านนายอำเภอพร้อมด้วยส่วนราชการต่างค่ะ ท่าน
อันนี้ของชัย
ท่านนายอำเภอผู้
อยู่ในนี้นะอันนี้เอาไว้ในกระเป๋ายาน้อยนะ
แล้ว
ค่ะ อันนี้ก็เชื่อมั่นว่าราชการทุกส่วนราชการด้วย ค่ะบอกกล่าวประชาชนและทราบว่าวันนี้นางรำของอำเภอคลองชัยจำนวนสองร้อยคน
เมือง กะซาละ อะไรอ่ะ
เป็นซึ่งประกอบไปด้วยห้าตำบลห้าท้องถิ่น
อะไรหนูอ่านบ่ออก
นะคะของอำเภอคลองชัย ซึ่งถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องของอำเภอกมลาไสยนะคะ นางรำใส่เสื้อผูไทยขาวสบายแดงและผ้าถุงสีแดงงดงามมากค่ะ วันนี้นางรำมาสองร้อยนางรำนะคะแล้วก็ช่วงนั้นวันสุดท้ายออกมาแจ้งมาแล้วแต่ว่าวันสุดท้ายจะมาร่วมแจกด้วยก็ต้องขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าเช่นเดียวกันค่ะ
ตื่นเว้ย
พร้อมใจยังไม่หมดนะคะพร้อมใจเดินเดินมาเรื่อยๆเป็นขบวนที่ยาวเหยียดมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมาก และขบวนที่กำลังที่จะเข้ามาขณะนี้เป็น ขบวนสุดท้ายของขบวนแห่ในครั้งนี้นั่นก็คือ
อันนี้บ้านหนองแปน
ภายใต้คำขวัญที่บอกว่า
แม่แม่
พระธาตุยาคูคู่
ถ้าน้อยหนองแปนเห็นไหม
พระ
ตำบลหนองแปนอันนี้บ้านหนองแปน
หรือท่านก็เลยถึงอีสาน ขอพื้นที่ตรงนี้ด้วยให้สื่อมวลชนด้านหลังด้วยนะคะขออนุญาตค่ะ
เรียก
น้องค่ะขออนุญาตขยับมานิดนึงค่ะ ผู้ถือป้ายนะคะ เสมียนราอำเภอกมลาไสย นางสาววัธิดาน้องเจี๊ยบสวยไหมคะพร้อมกับทางเราท่านผู้บัญชาการกองการศึกษาของเทศบาลตำบลกมลาไสยนางสาวนพรัตน์กาลสินธุ์ค่ะ
ครับและท่านนาย และท่านนายอำเภอกำมะลา
ทำไมมัน แถวไม่เท่ากันนะ
ใช่ค่ะ นี้น้องกวางตุ้งนะคะกวางตุ้งจากโลกหน้าก็ถือว่าเป็นนางงามนะคะเรามีผู้บริหารท้องถิ่นอยู่สิบท่านแล้วก็กำนันอยู่แปดท่านด้วยกันและในส่วนของอำเภอกมลาไสยเองดีต้องรับแจกการแจก
บลูมี บูไม่รู้อ่ะอำเภออะไร อ๋อโพนงาม
ซึ่งถือว่าเป็นขบวนที่ยาวมากเลย
แต่ก็งามเหมือนกันแหละ
เราให้รับผิดชอบแต่ละตำบล
ครับ
แต่ละตำบลเพราะฉะนั้นในแต่ละขบวนตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วย แปดขบวนด้วยกันค่ะแปดขบวนด้วยกัน อันนี้ขบวนของ ของพิธีอัญเชิญพระอุปคุตซึ่งเรา
โอ้อันนี้เป็นเป็นคันเลย
แล้วก็เทศบาลหนองแปน
อันนี้เป็นคันเลยอ่ะ
ด้วยนะคะแล้วก็ถือพานบายสีอันนี้จะเรียกว่าบายสีปักษา
พิธีสวยงามค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชม ปาลีผ้ามวลจ้ากุลปาลีนะคะ ที่ทำคลิปให้ทุกคนได้ชมความสวยความงามค่ะ